ใช่สิ ต้องเป็นเสี่ยสมพงษ์
จำได้
ไม่ใช่ เสี่ยสมพงษ์ที่อยู่ใน อยู่ในห้อง
ไม่ใช่หรอ เอ้ยแต่เหมือนเสี่ยมากเลย และอันนี้เป็นใครนะคะ
อ๋อไม่ใช่
ที่ได้มา ดี เอส ไอ ไหมคะ ไม่ใช่เหรอคะ เอ๊ะเราได้เกี่ยวกับคดีอะไรกับคุณแตงโมไหมคะ
มาหาท่านท่านณัฐพลใช่ไหมครับ ห้องนี้
มามามาหา อันนี้เราเราเจอเจอร่างของพี่โมได้ไงนะคะ
ไม่เดี๋ยวผมจำไม่ได้
พวกคุณเป็นนักข่าวนี่นะ ถ้าผมเป็นบรรณาธิการเรื่องพิมพ์นะเขาไล่คุณออกหมดเลย
ทำไมอะคะ
อ้าวคุณจำผมไม่ได้ยังไง
อ๋อ อ่าแล้วแล้วเสี่ยมีอะไรจะพูดหน่อยไหมคะ
นิดนึง
นิดนึง
คืออย่างนี้
ค่ะ
ไอ้ที่ให้การไปที่สอนอนนท์นะนะฮะ ก็เรื่องแค่นั้นเองไม่มีอะไรฮะสำหรับผม
อืม
ที่ให้ให้การไปแล้ว
ครับ
ไม่มีอะไร
ตลอดระยะเวลาสามปีเราเรามีความรู้สึกหรือเรามีหลักฐานอะไรเพิ่มที่วันนี้เราจะเข้ามาหาทางเจ้าหน้าที่อะ
ก็ความจริงนิดๆหน่อยๆเองที่เราไปเจอ
อืม
แค่นั้นเองไม่มีอะไร
อ่ะหลายคนงงว่าทำไมเสี่ยถึงจำหน้าพี่โมได้ทั้งๆที่เป็นศพไปแล้ว
คุณสัญชาตญาณการเป็นมนุษย์เนี่ยณเวลานั้นเนี่ยคุณแตงโมได้หล่นน้ำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วจะมีศพใครล่ะที่จะโผล่ขึ้นมาอีก ใช่ไหมพี่ว่าจริงไหม
ค่ะ
มันเป็นหนึ่งในสิบสิบล้านนะที่จะมาโผล่อีกศพหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมเออก็แค่นั้นเองปัญหาไม่มีอะไรครับ
เสี่ยค่ะแล้วเสี่ยเป็นอาสาหรือว่าช่วยเหลืออะไรแบบนี้มาบ่อยไหมคะ
คือไม่ใช่เป็นอาสาพอดีผมซื้อเรือมาลำหนึ่งไอ้ลำขาวสัจธรรมนะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ทีนี้เราก็มีอยู่วันหนึ่งเราก็คิดว่าอยากจะช่วยสังคมบ้างเพราะเรามีอุปกรณ์ใช่ไหมฮะก็เติมน้ำมันแล้วก็ไปหาแกเท่านั้นเอง
อืม
แล้วบังเอิญเขาเรียกว่าคนที่ไม่เคยซื้อหวยแล้วดันไปซื้อหวยถูกวันที่หนึ่งมาแล้วทำไง
อืม
แล้วพวกคุณก็แล้วพวก เอฟ ซี ทั้งหลายก็มามูลลี่ผม
ค่ะ
ไม่มีใครชมผมเลยว่าเป็นพลเมืองดี
อืม
วันนั้นมันมีอะไรดลจิตดลใจให้เราแบบ
โอ้อันนี้อันนี้ถ้าเล่าไปแล้วไม่รู้จะมีในห้องนี้จะมีคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งป่ะ
ค่ะ ถือว่าลองเล่าก็ได้ค่ะ ลองเล่าก็ได้ค่ะ
ลองเล่า
ลองเล่าก็ได้ค่ะ เห็นว่านั่งสมาธิใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวเลยหนู
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวมันจะสับสนไปหมดมันจะมั่วไปหมดละ
เอาเอาความจริงจากปากเสี่ยดีกว่าค่ะ
ความจริงเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
คือคือเรื่องนี้ถ้าใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ
ค่ะ
พอดีวันนี้มันเสาร์บ้านผมมีโรงยิมมีสระว่ายน้ำทีนี้ผมเดินจากบ้านหลังใหญ่ประมาณตีห้าผมตื่นตีห้าทุกวันนะฮะเพื่อจะจะไปโรงยิมเนี่ยจะไปนั่งสมาธิตรงนั้นผมนั่งทุกวันในขณะที่เดินไปแต่ไม่ได้เกี่ยวกับนั่งสมาธินะ ในขณะที่เดินไปเนี่ยพอดีคุณแตงโมก็มาดลจิตดลใจเรา ผมก็ผมก็เอะขึ้นมาทันทีว่าเอ๊ะคุณแตงโมมาทำอะไร อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ว่ากันนะฮะใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ ทีนี้ผมก็บอกว่า <coughs> คุณแตงโมมาทำอะไร เอาอย่างนี้แล้วกันแต่เขาก็ไม่ตอบอะไรนะ ถ้าคุณเดี๋ยววันนี้ผมประชุมเสร็จ เดี๋ยวผมจะเอาเรือลงไปหา ประมาณบ่าย นะฮะ ถ้าคุณอยากจะเจอผมให้ผมเจอง่ายๆสิ ไม่รู้คำนี้หลุดมาได้ไง
อืม
ถ้าคุณอยากจะเจอผมเนี่ย <coughs> ให้ผมเจอง่ายๆแค่แค่นั้นเอง นะฮะ และขณะที่ เอาแลมเอาเอาเรือลงจากแลม เอาเรือลงจากแลมเนี่ยเราก็ถามเด็กแลมว่า ตกลงเนี่ยถ้าเราหันหน้าไปทางรัฐสภาใช่ไหมฮะจะอยู่ที่จรัญเก้าสิบสอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราหันหน้าไปทางออกจากแลมเนี่ยไปเจอรัฐสภา เราก็ถามเด็กแลมว่า เอ๊ะเราจะออกซ้ายหรือออกขวาดี ผมก็ถามนะ
ครับ
เขาบอกเฮีย ถ้าออกขวาเนี่ยไปไอคอน ไอคอนไม่มีหรอกเฮีย เอ๊ะเรานึกในใจไอ้บ้ามึงรู้ได้ไงวะ เออก็คิดอย่างนี้นะในใจนะไม่ได้ว่าเขา เขาบอกออกซ้ายเฮียออกซ้ายจากสถานเดียวเฮียเจอแน่ๆวันนี้ผมคิดว่าเฮียต้องเจอแน่ๆเอ้าไปกันใหญ่แล้วเออวันนี้คิดว่าเราเจอ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้น
ครับ
เขาบอกให้ออกซ้ายไปทางพระรามเจ็ด โอเคเป็นเรื่องเป็นมาที่เราบอกว่า <coughs> ทำไมถึงเราเจอแตงโมเร็วขนาดนั้นนี่เป็นเรื่องเรื่องที่ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่หาว่าผมโกหกหาผมเพ้อเจ้อก็ได้แต่ไม่เกี่ยวกับสมาธิไม่เกี่ยวกันนะฮะ ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่อง
แต่ว่าเสี่ยนับถือคริสเตียนไหมคะ
ไม่ผมพูดล้วนๆโอ้ยพูดตั้งแต่เกิดอะอยู่ในท้องแม่ก็พูดแล้วคุณเอ้ย
พุทธใช่ไหมคะอืม ค่ะได้เห็นกระแสที่มีคนบอกว่าอุ๊ยเสี่ยเสียงคล้ายๆคนที่พูดในคลิปว่าเอาเพื่อนมานั่งนี่ได้ได้เห็นข่าวนี้ไหมคะ
เอาเพื่อนมานั่งนี่อย่างนี้เหมือนไหม เอาเพื่อนมานั่งนี่
ขออีกทีได้ไหมคะขออีกขออีกที
เอาเพื่อนมานั่งนี่เหมือนไหม
ก็
คล้ายไหมคล้าย
แอบแอบแอบนิดนึง
เอาเพื่อนมานั่งนี่คล้ายไหมคืออย่างนี้ ใครจะคิดยังไงกับผมใครจะว่าอะไรกับผมเนี่ยในสามปีที่ผ่านมาผมไม่ถือโทษโกรธ เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนเนี่ย ว่าอะไรหรือกล่าวหาผมไม่ว่า หัวงอกหัวดำหัวล้าน หนุ่มแก่ ว่าผมตลอดแต่ผมก็ไม่ถือสามยกโทษให้ แต่การที่จะว่าใครอ่ะ ในสังคมที่แย่ๆอย่างอย่างกับตอนนี้นะถ้าเราจะว่าใครเนี่ยเราจะต้องมีเหตุผล มีเหตุผลก่อนเพราะเราต้องใช้ปัญญา มนุษย์ทุกคน พระพุทธเจ้าท่านให้ปัญญามาแต่ละคนน่ะเหมือนกันหมด แต่ไม่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเองถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
เราจะว่าใครสักคนหนึ่งเราต้องมีเหตุและผลแน่นๆเลยเราถึงไปว่าเขาได้ว่าคนนี้ดี คนนี้ไม่ดีไม่ดีเพราะอะไรต้องมีเหตุผลชี้แจงจริงนะ ว่าไม่ดีเพราะอะไร
แต่เสี่ยพอ
อย่าไปคิดว่า เราวันนี้เราจะกล่าวหาใครก็ได้ แล้วเราก็ได้ผลประโยชน์ตามหลังมา เอาเอาความไม่ดีหรือเอาอะไรไม่ดีไปป้ายคนอื่นเสร็จแล้วเราก็ได้รับผลประโยชน์ไปอันนี้ผมว่าไม่ยุติธรรมในสังคม
ค่ะแต่แต่เสี่ยพอทราบไหมคะว่าการที่เราเจอศพแล้วไปจับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดี เอ็น เอ เรามันจะไปติดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณ ถ้าถ้าเรื่องนี้เราต้องพูดกันให้เข้าใจ
ค่ะ
ช่วงเวลาผมออกไปเนี่ยน้ำมันลงและแรงด้วย เรือผมอะไอ้ตรงท้ายเรือไอ้แม่ สัจธรรมฮะกระลำขาวอะ มีท้ายเรือตรงท้ายเรือเนี่ยเขาเรียกแพลตฟอร์ม นะแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีใบพัดอยู่ทั้งหลังแพลตฟอร์ม ตอนนี้น้ำมันลงแรง แล้วเราจอดเรือแล้วเนี่ยเราแตงโมกำลังจะไหลเข้าตรงท้ายท้องเรือผม
อืม
ผมไม่ใช่จับ ผมล้าง ต้องใช้คำว่าล้าง
อืม
ล้างเพื่อแกเนี่ยไม่ให้เข้าไปข้างใน
อืม
แพลตฟอร์มเป็นปนเป็นเมตรอะนะ ล้างแกเพื่อไม่ให้เข้าไปข้างในไม่ใช่จับ
ค่ะ
แล้วใครบอกว่าที่เป็นแหงนหน้าแหงนเนอร์ ไอ้นั้นมันบ้า
อืม
มีมีมีเห็นไหมมีเห็นรูปไหมว่าผมจับแหงนหน้า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเออแล้วก็พูดไปเรื่อยไอ้เชือกม้าเชือกเม้อบ้าบอคอแตกวันนี้จริงๆแล้วผมไม่ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์นะ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ขอโทษนิดนึงนะที่โกหกกันไปหน่อย
แล้ว แล้วในเรือมีมีเชือกไหมคะในเรือเรา
ขอโทษขอโทษ มีสิฮะคุณ
เอามีเชือกใช่ไหมคะ
คุณ
ค่ะ
คุณอย่าลืมนะคุณออกจากบ้านคุณต้องใส่เสื้อผ้าเรือก็ต้องมีเชือก
อืม
แต่ถ้าเรือไม่มีเชือกนี่เขาเรียกว่าเรือเหรอแล้วจะผูกอะไรกันที่ไหนแล้วคุณ
ค่ะ อืมแต่เราไม่ได้เอาเชือกไปมัดศพอะไรเลยใช่ไหมคะมีไหมคะ
ขอโทษที่ต้องเอ่ยนามคุณไทยนิดหนึ่งคุณไทยมาบอกตอนหลังว่าไอ้เชือกเส้นนั้นที่มีปัญหาอยู่เป็นปีๆเขาบอกเป็นเชือกของลูกน้องเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆลูกน้องเขารู้ตั้งแต่ทีแรกว่าเชือกเส้นนั้นน่ะเชือกที่ผูกม้าอะไรอ่ะเป็นเชือกของทางเขาเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ผม
อ่า
ผมก็เป็นแพะสองปีกว่าสามปีแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ไอ้แพะอย่างผมแพะภูเขาไม่ใช่แพะผู้ลาบ
ค่ะมันมีประโยคนึงที่เราบอกว่าเอามือตัดเชือกหรือว่าเอามือจับเสื้อ เราพูดประโยคนั้นประโยคไหนกันแน่คะ
ไม่ได้พูดเลยตอนนั้นจับตอนที่ที่เจอเนี่ยที่ที่เวลาวิ่งหาอยู่พวกร่วมด้วยช่วยกันยังไม่มา
ค่ะ
ผมก็เห็นจริงๆแล้วเนี่ยในกรณีนี้มันรายละเอียดมันเยอะเนาะ แต่ถ้าเราพูดเป็นแบบคุณจะสัมภาษณ์สักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็เอา เอาคำพูดของไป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 ขยายฟาร์มเนี่ยผลสุดท้ายเดี๋ยวก็ เอฟ ซี ก็มามูลลี่ผมอีกอ่ะอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะตกอยู่ในนรกเหมือนเดิม นี่เพิ่งขึ้นมานะเนี่ย
สองปีที่ผ่านมาแล้ววันนี้เดินทางมาพบเจ้าหน้าที่มีความกังวล
ไม่มีจะกังวลทำไมอ่ะก็เราเราไม่ได้ทำอะไรผิดคุณจะเรียกมาอีกร้อยครั้งก็ได้อีกสิบปีคุณจะเรียกผมมาก็ได้ผมก็จะให้การตามเดิมเหมือนกันอย่างเงี้ย
แต่วันนี้แปลว่ามีข้อมูลใหม่ๆมาเพิ่มให้
ไม่มีใหม่ครับผมให้ทางสน.นนทบุรียังไงก็อย่างนั้นแต่ถ้าทาง
อืม
ดี เอส ไอ เขาเรียกมาก็ ก็เป็นพลเมืองดีทั้งทั้งที่เป็นพลเมืองดีก็จะเรียกมาก็เรียกมาไม่เป็นไร
อืม
แต่ผมไม่มีข้อขัดแย้งกับใครอะ
ครับ
ใครจะยังไงก็ช่างผมให้ เขาเรียกอโหสิทุกคนนะที่ที่จะว่าผมอะไรผมเนี่ยไม่เป็นไร
ครับ
เขาบอกว่าในสังคมเราทุกวันนี้เนี่ยคนที่ทำดีอยู่ยาก <laughs> ใช่ไหมเออไม่เคยได้อยู่ในหน้าไอ้นี่ไม่เคยได้อยู่ในสายตาพวกเราหรอก
ค่ะ
เออทำไม ตั้งแต่เกิดเรื่องมาสามปี ผมอยากจะถามหน่อยนักข่าวนะทั้งหมดเนี่ย ผมดูดูในไลน์หรือดูใน YouTube TikTok พวกนี้เนาะ ผมนับดูแล้วไม่เคยเกินห้าคนนะที่คนชมผมอะ แต่ไม่ต้องการรับคำชม แต่ไม่จำเป็นต้องมา อะไรเขียนว่า นายสมพงษ์สุนทรพรวาที ผู้จัดการกรรมการบริษัทบางกอกโรลเลอร์ไอ้พวกนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้สามัญสำนึกนะคุณ คนที่มีการศึกษาคนที่มีปัญญาเขาไม่ทำกันอย่างนั้น ใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยผมทั้งทั้งที่ผมไม่ผิดผมผมเป็นคนอุทิศช่วย ช่วยส่วนรวมอ่ะ แล้วคุณไปคิดผมอย่างไอ้คุณไปเขียนผมอย่างนั้นแล้วก็อยู่ในรูปอ่ะ
อืม
แล้วให้คนอื่นเข้าใจผมอ่ะยังไงใช่ไหมฮะวันนี้ผมกลับไม่สัมภาษณ์เลยนะเนี่ยนี่ยาวแล้วนี่ยาวแล้วนี่ชัก
ขอขออีกนิดนึงได้ไหมคะเสี่ยว่าตอนที่
ได้ทั้งวันนะคุณ
โอเคตอนที่เราเจอร่างของพี่โมค่ะเรารู้สึกว่าเอ๊ะผิดปกติจากศพจมน้ำไหมคะ
ขอโทษนะผมไม่เคยเจอหน้าคุณโม
อ๋อ
ไม่เคยเจอหน้า
ค่ะค่ะ
นะฮะเจอแต่ตรงตรงตรงท้ายตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรหลังท้ายทอย
ท้ายทอย
ท้ายทอย ไหล่ไปถึงสะพะแก้มก้น
ค่ะ
เขานุ่งทีสติงอยู่
อืม
อืม
แล้วไอ้ตรงท้ายทอยอ่ะ
โอเคนะครับน้องน้องเดี๋ยวพี่แค่นี้ก่อนให้เจ้าหน้าที่ทำงานแล้วก็
ขอดูที่ท้ายทอยนิดนึงค่ะ
ขอขอขอคำขอขอให้จบได้ไหมคะประโยคนี้นิดเดียว
เพราะว่าเดี๋ยว
เล่าให้จบนิดนึงค่ะ
จะได้ต่อ
ตรง
ตรงนี้
เอ่อตรงตรงท้ายทอยเนี่ยตรงท้ายทอยตรงนี้นะฮะ
ตรงท้ายทอยลักษณะเป็นยังไง
ต้องให้ละเอียดหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะไปว่าผมอีกนะ
ค่ะ
ตรงท้ายทอยเนี่ยมีเปิดขี้โคลนยังใหม่อยู่เลยแล้วช่วงนั้นประมาณบ่ายโมง
อืม
แต่ถ้าท้ายทอยเปิดขี้โคลนอย่างนั้นนะยังใหม่แสดงว่าแกเพิ่งขึ้น แต่ถ้าแกขึ้นมาไม่เกินสักสิบห้านาทีท้ายทอยตรงตรงขี้เลนนั่นนะเป็นขี้เลนนะ
อืม
ขี้เลนเหมือนกับแกไปโดนอะไร เป็นขี้เลนมันจะแห้ง
อ๋อ
โอเคนะเอาแค่นี้
ถ้าเกิดขึ้นมานานแล้วมันจะแห้งอันนั้นมันยังเปียกอยู่
ใช่ใช่
อืม
ที่ยังไงก็ยังไงก็ฝากคนที่ที่คิดว่าหรือเข้าใจว่าผมไม่ดีหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะวันนี้ผมมาที่นี่เนี่ย ก็ให้อภัยทุกคน เพราะว่าเราในสังคมทุกวันนี้เราก็ต้องช่วยกันนะ
เนื่องจากโลกเอียงนะครับ ยี่สิบสามจุดห้า องศา แบบนี้ หมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบคือหนึ่งปี
ก็ยาวครับน้องครับไม่เป็นไรครับน้องเดี๋ยวมันจะเป็นคำให้การในโลกออนไลน์ครับน้องไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปทำมาจริงๆจริง
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เสร็จแล้วน้องค่อยเต็มที่
ๆ แล้วผมขอโทษนะพี่ผมไม่ต้องการให้สัมภาษณ์เลยนะขนาดผมยังโกหกพี่ก็เลยว่าผมไม่ใช่คุณสมพงษ์
โอเค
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 โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
คุณ อย่างโง่ไปเลย ถ้ามีใครลากใครมาเนี่ย มันจะต้องเป็นรอย
อืม
ในน้ำขนาดนั้นน่ะอุ้ยคุณถั่วงอกใจไตห่า
เสียเสียผมขอ
โอเค
เออ
ขออนุญาตอันนี้คือฝ่ายเราเราไปจี้มาใช่ไหมหรือว่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฝายพอดีผมโกนหนวดแล้วมันมีมันมันบาดแล้วมันเป็น
มันบาด
อ๋อ
เลือดข้างอยู่ตรงนั้น
อ๋อโอเค
อืมอืมโอเคโอเคเดี๋ยวชาวเน็ตจะได้แบบว่าโอเคคนเดียวกันนะอะไรก็โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ผมขาวไปหน่อยนะสามปีแล้ว
โอเค
ผอมลงด้วยนะเสี่ย
มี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 แฟนเยอะ
เขาอี